เฮ้ยนายมาหาฉันฉันมีอะไรล่ะ พอดีฉันอยากได้บ้านใหม่นะ ช่วยหาบ้านใหม่ให้หน่อยได้ไหม ไปซื้อบ้านใหม่กันไหม แต่ว่าเราอยู่นี่นี่ก็ดีอยู่แล้วนะจะหาบ้านใหม่ทำไม ดูเนี่ยบ้านพังแล้ว เพื่อ เป็นไงไม่ไม่เห็นแข็งแรงโดนหัว หาเทียงอิฐก็พังเลยเห็นไหม เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหายามาให้ บ้านหลังนี้เป็นยังไงอ่ะแข็งอ่ะดูแข็งแรงดีนะใช่ใช่ใช่เอาบ้านหลังนี้แหละ บ้านหลังนี้แหละ จัดไปเลยไปซื้อเลย โอ้ย คังปวดขา นอนแป๊บนึงนะ งั้นฉันขอนอนก่อนปวดขา คุย นี่นะครับเงินผมมาจ่ายแล้วอืมดีมากมาจ่ายแบบนี้ก็ดี ไหนดูนี่สิ ประตูโอ้เราเจ๋งดีใช่ไหม เจ๋งดีเจ๋งดี อย่างงั้นไปดูข้างในกันดีกว่า ไปกัน ว้าว ดูนี่สิบ้านหลังนี้กว้างมากๆเลย ว้าว กว้างดีจังเลยนะ ใช่ใช่ใช่กว้างดีด้วย เฮ้ย มา เลือกบ้านหลังนี้แหละ แต่ว่านายจ่ายเงินไปเท่าไหร่อ่ะ บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ทำไมใหญ่จัง อ๋อ ฉันจ่ายเงินเงินไปเท่าไหร่นะเหรอ บ้านหลังนี้ราคาสามพันน่ะ ว้าว สามพันนี่มันกว้างสุดๆไปเลย เจ๋งดีแฮะ พลังลอยตัวอากาศ อาจแห่งความดีใจกับมันนาเป็นยังไงล่ะ ฉันลอยกลางอากาศได้ด้วยนะ เฮ้ยเจ๋งดีดีได้ แต่ลอยอยู่นิ่งๆไม่ได้เหรอ ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวตก มันต้องควบคุมไว้ตลอดเวลานะ งั้นฉันขอลองบ้างนะ อืมฉันก็ลอยได้เหมือนกัน เชอะ เฮ้ยนั่นมาชนฉันนะ โทษทีนะเพื่อน นายดูนี่สิ เนี่ยอันนี้มันอยู่ในบ้านด้วยแหละ สงสัยเขาเตรียมมาให้ เออฉันก็ได้ยินว่าเขาจะเตรียมของให้เหมือนกันทั้ง สองชิ้นน่ะ เอาดูของอันนี้สิ แล้วก็มีดาบด้วย เหมือนจะเป็นดาบของเลนนะ อืมค้อน ค้อนก้อนใหญ่ดีเหมือนกันนะเนี่ย อืมแล้วเราจะทำอะไรกับพวกนี้ดีอะ งั้น เราเอาไปเก็บเงินในห้อง เอาห้องกันไหม แล้วห้องเราอยู่ที่ไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันอะ งั้นเราลองไปหาดูเรื่อยๆไหม หยุดจะขยับด้วยการปล้นเอื้อ เอื้อ